กำลังใจตักตัวตาเว้ย เออ สองทีไม่ติดแบตเลย กำลังใจสักตัวนะเว้ย ขอบพิษ ขอบพิษ ครบแล้ว อืม อืมครบแล้ว ไม่ติดอืม
อ่ะนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
สองตัวแล้วนะ
และนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มา แก้แค้นปลาสากนะครับ ก็ หมายเดิมนะครับผมเวลาเดิม นะครับ ก็ จาก ความเดิมที่แล้วนะครับโดนไปสามทีนะครับไม่ได้ตัวนะครับวันนี้ก็มีเวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ก็ ลองออกมา ดูครับ ตอนนี้ก็ กำลังเปลี่ยนตัวเบ็ดนะครับ ก็สลับ ตัวเบ็ดกันนะครับผม ก็เดี๋ยว เซตอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับแล้วก็ ไปลุย นะครับมาดูผลงานวันนี้นะครับผมว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับก็กัดไปแล้วนะครับสองที แต่ไม่ได้ตัว นะครับ ก็ตอนนี้ก็ พร้อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย
กำลังใจตักตัวตาเว้ย เออ สองทีไม่ติดแบตเลย กำลังใจสักตัวนะเว้ย กำลังใจสักตัวกำลังใจกำลังใจ ยับก่อนยับก่อนยับก่อน มาแล้วครับ ต้องให้หมุนนะครับถึงจะกัดในตัวนี้ ฮะ เป็นปลาสากตัวประมาณ เกือบเกือบสี่กิโลครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เกือบเกือบสี่กิโลนะครับ หรือว่าอาจจะสี่กิโลได้นะครับผมก็กัดเหยื่อผิวน้ำนะครับ เป็นอเมซอนนะครับ ก็ อุปกรณ์วันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผมชุด ชุดเก่งนะครับผมก็จะเป็นอัลลัวลิสแมน เจ็ดหกสองนะครับ ตัวนี้ก็เวทอยู่ที่อ่าสิบยี่ห้านะครับผม ก็ส่วนสาย พี อี นะครับ ก็จะเป็นอัลลัวนะครับ Black Pepper Light นะครับ Salt Water นะครับ พี อี สองนะครับผม ก็ รอดแล้วครับ วันนี้นะครับผมก็เคาะเพลินๆนะครับผมเมื่อกี้เคาะเพลินๆหน้าหินนะครับ ก็ขึ้นมาแบบเพลินๆเหมือนกันนะครับ โอเค